ไม่นั่นหรือเปล่าล่ะจะทำคอนเทนต์หรือเปล่าล่ะ
ครับผมครับผม
เอาเลยตรงนี้เลย
สวัสดีครับ เต้พาทัวร์มาแล้วนะครับ วันนี้พาอเจ้าทั้งหลายนะครับ ที่ได้มาสัมผัสกับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือที่เรียกว่าเมืองกรุงเก่านะครับ ที่นี่คือวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดแห่งวัดแห่งเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนจำนวนมากนะครับ ที่มีทั้งคนไทยและคนต่างชาติ ได้มาสัมผัสกับเที่ยววัดสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งเป็นวัดแห่งหนึ่งที่ซึ่งมีประชาชนชาวไทยชาวต่างชาติ หรือแม้แต่คนไทยนะที่บางคนก็ต้องใส่ชุดผ้าไทยที่เราไปเช่าชุดไว้ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็คือการเที่ยวสัมผัสเหมือนกับละครที่เป็นประวัติศาสตร์ย้อนยุคอย่างบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิต แล้วก็อีกเรื่องคือสายโลหิตนะครับ
เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์
เป็นสถานที่ถ่ายละครและภาพยนตร์ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิต หรือที่หลายคนจะเรียกคุ้นหูกันดีว่าออเจ้านะครับ หรือที่หลายคนก็คุ้นคุ้นคุ้นหูกันดีคือคืออเจ้านั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีสถานที่ที่ทุกคนเนี่ยได้ย้อนยุคในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของวัดแห่งหนึ่งนะครับ เป็นโบราณสถานในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา
ที่ยังสมบูรณ์แบบอยู่
ที่ที่สมบูรณ์แบบมานานมานานแสนนานแล้ว และตรงนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวที่ทุกคนเนี่ยชื่นชอบการเที่ยวสนใจนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่หรือประชาชนบางบางคนส่วนใหญ่ที่จะต้องมีโอกาสได้แต่งชุดไทยแบบโบราณโบราณสมัยยุคไทยๆกรุงศรีอยุธยา ซึ่งที่ตรงนี้ที่ร้านร้านที่ร้านอยู่หน้าวัดเขาเรียกว่าร้านเช่าเขาเรียกร้านเช่าชุดไทยเขาเรียกร้านเช่าชุดไทย แต่ว่าบางคนไม่ได้ใส่ก็ต้องมาเก็บภาพไปที่ระลึกเลยนะครับคุณผู้ชม วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่มีโครงการอนุรักษ์วัดชัยวัฒนาราม ที่มีชำรุดทรุดโทรมลง ที่มีการที่มีการบูรณะปรับปรุง เพื่อชำรุดที่ที่มีชำรุดทรุดโทรมลงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีมันเป็นมันมีหินปูนด้วยนะครับ นี่คือวัดชัยวัฒนาราม วัดแห่งหนึ่งของจังหวัดอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง วัดแห่งนี้เนี่ยได้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เมื่อปี ห้าสี่ นะครับ ในสถานที่แห่งนี้จะมีข้อความ ข้อความบอกว่าห้ามนั่งและปีนป่าไอปีนป่ายสถานโบราณไอโบราณสถาน โบราณสถานนะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับคุณผู้ชม วันนี้มีฝรั่งก็มาฝรั่งแหม แหมวันนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่บรรดาอเจ้าทุกๆคนนะครับได้มา สัมผัสของวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งของชาวอยุธยาแห่งนี้นะครับ และก็ถ้าเป็นวัดแห่งหนึ่งที่เป็นตามรอยละครดังมีทั้งบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตแล้วก็สายโลหิตด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นสมัยกรุงศรี เป็นสถานที่ถ่ายทำในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวสัมผัสหอเจ้าแบบนี้นะครับวัดชัยวัฒนารามพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้มาเที่ยวกันได้เลยหอเจ้าทั้งหลายมาเที่ยวเที่ยวกันเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับวัดชัยวัฒนารามอยุธยาแห่งนี้ ในเต้พาทัวร์ในวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่อง ธ.ล.Channel แห่งนี้ ก่อนจะจากไปนะครับเราก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางนะครับเราก็ต้องช่วยกันรักษาวัดแห่งนี้ให้เป็นโบราณสถานที่ดีตลอดไปชั่วกาลนานนะครับทริปหน้าเต้พาทัวร์จะเป็นการท่องเที่ยวไหนติดตามชมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีเจ้าครับ